วัสดีค่ะ แปลกใจกันหรือเปล่าที่วิวทำ vlog นี้ขึ้นมา เรียกได้ว่าวิวขอเรียกว่ามันเป็นโอกาสดีๆแล้วกันที่ได้มีโอกาสทำ reaction อาร์ เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตของพี่อัพขึ้นมา จริงๆแล้ววิวอ่ะอืมก็ดูนับสิบจะจูบมาก่อนก่อนแปลรักอะไรอย่างเงี้ย คือแอบตามพี่ก้าวพี่อัพอยู่เงียบๆที่มาทำ vlog วันนี้ก็ก็คือ เอ็ม วี พี่อัพออกพร้อมกับ เอ็ม วี พี่เบลด้วย แล้วก็เราอ่ะเคยดูที่พี่อัพเคยพูดไว้ว่าแบบเรื่องร้องเพลงอ่ะจะเป็นเรื่องที่แบบพี่อัพจะเลี่ยงจะแบบจะเป็นสิ่งที่แบบพี่อัพไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยในในเมื่อก่อนนะที่เราได้เคยดูสัมภาษณ์เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าหลังๆก็จะเห็นแบบทางพี่ก้าวพี่อัพแบบได้เริ่มฝึกเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบตั้งใจอะพยายามทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนับถือความพยายามของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดจริงๆว่าแบบว่าเออพี่อัพจะเลือกแบบว่าทำเพลงของตัวเองขึ้นมาแต่วันนี้เขามีโซโล่ของตัวเองแล้วค่ะก็คือเพลง UpToYou เราเชื่อว่าแบบเขาต้องมีแบบความพยายามในการที่แบบสร้างชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมามากๆแน่นอน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ไปดูกันดีกว่าค่ะ มา คือกล่อง UpToYou อ่ะ เห็นที่ไรก็นึกถึงแบบ Double A อ่ะ ไอ้กล่องกล่อง เอ สี่ เอ สี่ อ่ะ เออ Double A อ่ะ พี่พี่พี่ขับเองจริงเหรอ
ไม่ว่าเธอต้องการอะไร แค่เธอบอกไม่ต้องเกรงใจ ขอแค่เธอสั่งมาเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันพร้อมจะส่งง่ายๆ
เออแต่ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยว่าใครเป็นคนแบบว่าทำเพลงให้อ่ะ
ธุรกิจหรือการดูแล
เออฉันรีบไปไหมเนี่ย
แค่เธอยิ้มว่าคาแค่ถึงฉันยังไม่ใช่แฟนแต่พร้อมทำแทนหมดยินดีรับใช้ก็หัวใจของฉันมันหายใจเป็นเธอ ฉันก็ทำทุกอย่างไปแล้ว ไม่อยากลองมารักดูเหรอโปรดเธอเห็นใจ It's UpToYou ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณา
เออเอาดิ
ขอเบอร์เธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตา
เก่งนะไม่ง่ายนะเอาจริง
หมดแล้วนะ ให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะบอกไม่รักก็คงต้อง UpToYou
อยากได้แว่นนะคะพี่ อุ้ยเอ็นดู
Up to you. สี่พันเจ็ดร้อยรูปในมือถือมีแค่รูปเธอ กุหลาบสีขาวกาแฟทุกเช้าเตรียมไว้ให้เธอ ต้องการอะไรก็มายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เคยขอลาอาทิตย์หรือเสาร์ก็ไม่ เพราะฉันนั้นรักเธอสุดๆยินดีรับใช้
อ๋อ
เพราะว่าใจ ของฉันนั้นแพ้ไปที่เธอ
ก็ดูตั้งนานว่าใครนะ พอดูจากรูปโปสเตอร์เมื่อกี้คือแบบนึกไม่ออกเลยใครที่แรกนึกว่าแบบมาร
ฉันก็ทำทุกอย่างไปแล้วไม่อยากรอมานานแล้ว
ีอะไรอย่างเงี้ยมาริยาอะไรอย่างเงี้ย
เธอเห็นใจ It's up to you ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณา
นิชา โอ้ยฉันชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ
เขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตาก็ทำไปหมดแล้วนะให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะรักไม่รั
ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่อ๋อ
กก็คงต้อง up to you ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณา
คุณพี่ เฮ้ยแต่ว่า
เขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตา
ฉันจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะผู้หญิงที่เป็นนางเอกเอ็มวีอ่ะ เขาเต้นใน TikTok บ่อยมากเห็นอยู่หลายครั้งแล้วเต้นเก่งนะ
ให้เธอทุกอย่างแล้วนะ
น่ารักจังเลยอุ้ย
ก็คงต้อง up to you
โอ้ยพี่อัพเต้นเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะ พี่อุตส่าห์เซ็ตผมมาซะดีแล้วพี่ก็ สงสารจริงๆ
Up to you. ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณาเขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตาก็ทำไปหมดแล้วนะ
อ๋อ
ให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอ
เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนอ่านชื่อไม่ทันเลย
ก็คงต้อง up to you
เพราะว่าพี่อัพก็เรียนเต้นกับไฮเลมเชคมาตลอดเนาะใช่ไหม
Up to you.
มาดีใจจังที่แบบเหมือนกับแบบพี่เขาแบบว่าออกมาจากแบบความที่แบบ ออกมาจากความความความที่คิดว่าแบบตัวเองแบบน่าจะแบบไม่ถนัดร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วแบบกล้าที่จะลงมือทำอ่ะคืออันนี้น่าจะไม่เคยบอกใครมั้งเพราะว่าไม่เคยทำ reaction เกี่ยวกับพี่อัพอะไรอย่างนี้เลยคือวิวอะ วิวก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าคือ นับสิบจะจูบแบบเป็นซีรีส์วายไทยเรื่องแรกที่แบบวิวดูจนจบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบติดติดเลยแหละติดมากๆแปลว่าชอบมากๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะเห็นพี่อัพมาก็ก็นานแล้วแหละแต่แค่ว่า เพิ่งจะมาทำความรู้จักจริงๆจังๆก็ ตอนช่วงดูนับสิบจะจูบเนี่ยแหละถึงได้แบบไปเห็นผลงานก่อนๆของพี่เขาที่แบบเฮ้ยเราเคยเห็นมาทั้งนั้นเลยอะแต่เราแบบว่าเราเรายังจำเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ เราชอบพี่อัพตรงที่แบบว่าเขาเป็นอะไรก็ได้ในแง่การแสดงคือเขาแบบว่าเราเรานับถือเขาเป็นไอดอลในเรื่องการแสดงของเราคนหนึ่งเลยนะเพราะว่า บทที่เขาเคยเล่นมามันหลากหลายมากๆ แล้วเขาเข้าถึงบทบาทได้ทุกตัวทุกบทบาททุก character เลยจริงๆ คือ คือเอาจริงๆอ่ะ เริ่มแรกเราเหมือนโดนพี่อัพหลอกด้วยซ้ำตอนที่ดูนับสิบจะจูบตอนแรกใช่ปะคือ character ตัวตัวจีนอ่ะ คือจะเป็นแบบว่าเรียบร้อยหยิมๆเดินแบบถือกระเป๋าก้มหน้าแต่งตัวแบบชุดแบบคอจีนแบบว่าดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ minimal minimal หน่อยดูเป็นคนขี้อายมากๆ แล้วคือเราเชื่อเว้ยว่าแบบเขาเป็นคนอย่างนั้น แล้วพอแบบเหมือนบังเอิญไปแบบไปเปิด ไอ จี พี่อัพดูแล้วแบบ คือแบบมันฮึมแล้วมันแบบเฮ้ยมันใช่คนเดียวกับที่แบบว่าเราดูในซีรีส์หรือเปล่าคือมันแบบว่า ไอ จี พี่อัพก็คือแบบตัวตนของพี่อัพเลยที่แบบพี่อัพเป็นอะไรเงี้ยกับในซีรีส์เป็นอีก character หนึ่งเลยที่เราแบบว่าเฮ้ยคือเราเชื่อ character คุณจีนไปแล้วรวมไปถึงพี่ก้าวด้วยนะเออคือเราเชื่อไปแล้วว่าแบบเขาเด็กกว่าเราเขาแบบยังเป็นแบบนักศึกษาอยู่แบบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยคือแบบฉันเชื่อไปแล้วไปดูก็คือแบบว่าอ๋อโตกว่าฉันหน่อยนึงอะไรอย่างงี้อย่างที่บอกแหละว่าเรานับถือแบบตัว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 ตนของพี่อัพมาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกได้เลยว่าเขาเต็มที่กับทุกงานแล้วเขาพยายามที่จะเข้าถึงรวมไปถึงในแง่แบบการเรียนของเขาอ่ะเขาดูมุ่งมั่นมากจริงๆเลยด้วยไม่ว่าพี่อัพจะทำอะไรมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาตั้งใจที่จะทำมันอย่างดีที่สุดแบบแบบอาจจะไม่ได้เพื่อใครอ่ะอาจจะเพื่อตัวเขาเองอ่ะเพราะเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยแบบฉันเต็มที่กับงานนี้ที่สุดอ่ะมันทำให้แบบคนมองเห็นนะว่าแบบเขาตั้งใจขนาดไหนถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ติดตามพี่อัพแบบใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอได้รู้จักแล้วอ่ะก็ก็ก็ตามดูห่างๆมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราเรารู้สึกเหมือนกัน <laughs> คล้ายๆกับบิวกิ้นพีพีเลยคือเรารู้สึกแบบขอบคุณที่เขานำเสนอผลงานทุกๆอย่างของเขาออกมาคือมันเรารู้สึกแบบไม่เสียดายเวลารู้สึกแบบคุ้มค่าที่ได้ดูได้เอาเวลาแบบไปไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยเออใครยังไม่ได้ไปชมความน่ารักของพี่อัพเต็มๆก็เดี๋ยวในท้ายคลิปวิวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมเนาะก็คือแอบแวะมาหาพี่อัพแป๊บนึงเนาะแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรจะเป็นบิวกิ้นพีพีเหมือนเดิมหรือว่าจะแอบแวะไปหาใครอีกบ้างหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกการ support ทุกการเข้ามาดูกดไลค์อะไรใดๆก็ตามทีก็เหมือนเดิมค่ะสามารถพูดคุยกับวิวตามช่องทางโซเชียลของวิวก็ได้นะหรือว่าจะพูดถึงคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆคลิปใดๆก็สามารถไปติดแฮชแท็กใน Twitter ของวิวได้นะ แฮชแท็ก LVxVLOG ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วพบกันใหม่วันหน้านะคะบ๊ายบาย